สวัสดีค่ะ วันนี้มาบอกขายตัวหยอดข้าวโพดนะคะ หรือหยอดถั่ว รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับรถไถ สามสิบ แรงขึ้นถึง หกสิบ แรงนะคะ หยอดได้ สี่ แถว ราคาบอกไว้ที่ สามหมื่นสองพัน บาท สนใจมาดูได้นะคะ ร้านอยู่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด สาม สอง ราคาลดได้ค่ะ เดี๋ยวดูสภาพรอบๆนะคะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ สามหมื่นสองพัน บาท มาดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ